สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thaimetagame Podcast ถ้าชีวิตเป็นเกม อาชีพของชีวิตจริงก็คือการเปลี่ยนคลาสในเกมนั่นแหละ แล้วอาชีพที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คืออาชีพดารา AV ชายครับผม หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยดารา AV ชายเนี่ยคือสุดยอดอาชีพในฝัน ได้ทำงานที่ชอบ ได้ใกล้ชิดสาวๆที่น่ารักสุดๆ ได้เงินด้วย ฟังดูแล้วมันเป็นอาชีพที่เรียกว่าระดับ perfect มีทุกอย่างที่ผู้ชายใฝ่ฝัน แต่ในความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นไหม ถ้าให้ spoil ตอนนี้เลย สรุปทั้งคลิปคือไม่ครับผม ขึ้นชื่อว่าอาชีพมันไม่หอมหวานขนาดนั้น ทำไมบอกว่าไม่หอมหวานล่ะ ทุกครั้งที่เราดูหนัง AV ครับ เราจะดูแต่ตัวท็อปที่เราชอบ ดูกับดาราที่เราชอบเป็นหลัก หรือบางทีขอ warp มาเปิดโลกใหม่เจอดาราคนใหม่ก็เป็นคนที่สวยซะส่วนใหญ่ แต่เวลาทำงานจริงครับ คุณไม่ได้เจอแต่ตัวท็อปนะ หนัง AV เนี่ยปีหนึ่งผลิตมาเป็นหมื่นๆเรื่อง ซึ่งแน่นอนคุณดูไม่หมดหรอก ให้คุณ list ชื่อดารา AV หญิงเนี่ย คุณยัง list ไม่ถึง100ชื่อเลย จริงๆป่ะ ผม list ได้เต็มที่ก็20ชื่อที่เหลือลืม <laughs> แล้วถ้าเกิดคุณต้องไปแสดงกับใครที่ไม่รู้ครับ ตั้งหลายร้อยคนเนี่ย คุณคิดว่าจะได้เจอตัวท็อปหมดหรอ เป็นไปไม่ได้ คุณเลือกไม่ได้หรอก ผู้กำกับเรียกไป ให้ไป featuring กับใคร คุณก็ต้องทำ ไม่ทำได้ไหม ได้ครับ แต่ในอนาคตงานคุณจะน้อยลง เพราะผู้กำกับมองว่า เฮ้ย ไอ้นี่เรียกยากว่ะ เรียกแล้วหยิ่ง เรียกแล้วไม่มา คราวหน้าไม่เรียกมันแล้ว นั่นแหละครับ ปัญหาใหญ่ คุณเลือกงานไม่ได้ คุณเจอคนที่คุณแบบไม่ถูกสเปค เจอคนที่แบบมีกลิ่นแรง คุณต้องทำใจทำต่อไปครับ เพราะนี่คืองาน เลือกไม่ได้เลย ผมดูสารคดีของ Thaipbs ครับ ให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ในนั้นเนี่ย เป็นเรื่องของการเป็นดารา AV ญี่ปุ่น ที่เขาไปลงลึกเจาะลึกสัมภาษณ์เลยแหละ ผมชอบที่คุณมาซาฮิโร่พูดเอาไว้ฮะ มาซาฮิโร่นี่ ถ้าใครดู AV มาน่าจะเคยคุ้นหน้าแกบ้างแหละ แกเป็นตัวท็อปของดารา AV ชายเลยอะทำมากว่า 30 ปี ผ่านดาราหญิงมาแล้ว 8,000 คน แสดงมาแล้วกว่าหมื่นเรื่อง เขาบอกไว้ว่า คุณสมบัติของดารา AV ชายที่ต้องมีดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่1ครับ คุณต้องบ้า อาชีพนี้คนปกติทำไม่ได้ครับ คุณต้องมีความบ้ามากพอที่จะทำมัน ข้อที่2ครับ คุณต้องมั่นใจในตัวเองมาก ถ้าคุณไม่มั่นใจ ความไม่มั่นใจของคุณเนี่ยจะส่งผลต่อน้องชายคุณทำให้คุณเนี่ยทำงานไม่ได้ ข้อที่3คุณต้องแข็งแรง สุขภาพใจคือข้อที่แล้ว สุขภาพกายคือข้อนี้ ถ้าคุณไม่แข็งแรงคุณทำงานนี้ไม่ได้ครับ เพราะอะไรเดี๋ยวเล่าต่อ สุดท้ายครับ คุณต้องเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสสะอาดดูดี เพื่อให้คุณเป็นตัวเลือกต้นๆในการที่เขาจะเรียกมาทำงานนี้ แล้วก็ทำให้การทำงานกับดาราหญิงเนี่ยเป็นไปได้ง่ายด้วย ขอย้อนไปที่เมื่อกี้ครับที่บอกว่าทำไมต้องแข็งแรง อาชีพนี้เนี่ยต้องดูแลร่างกายไม่ต่างจากนักกีฬาหรือนักเพาะกายเลยนะ เพราะบางครั้งคุณไม่ทำงานแค่วันละครั้ง ช่วงไหนคุณ ฮอตคุณป๊อปพอดีเนี่ยคุณอาจเจอวันละ3งานฮะ แล้ว3งานนี่คือคนละที่กันนะหรือบางทีอาจจะที่เดียวกัน2งานอะไรนี้ก็ว่าไปแต่นั่นแหละครับถ้าคุณต้องทำการยิงกระสุน3ครั้งต่อวันอาทิตย์หนึ่งเจองี้สัก2วันเนี่ย ผมว่ามันทรมานนะ <laughs> คือมันไม่ได้ happy ขนาดที่แบบว่าเอ้ยวันละ3นัดเนี่ย อาทิตย์หนึ่ง2วันนะเว้ย happy ลองเจอสักเดือนครับแล้วจะรู้ว่าความทรมานของการโดนรีดกระสุนเป็นยังไงฮะ เหนื่อยจริงๆบอกเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามว่าสุขภาพไม่แข็งแรงทำอาชีพนี้ได้ไหมไม่ได้เลยสุขภาพต้องมาก่อน เพราะส่วนใหญ่ถ้าเกิดทำอาชีพนี้เนี่ย10ปีครับเข้ามา100คน10ปีผ่านไปเนี่ยจะเหลือแค่50คนครับครึ่งหนึ่งยิ่งนานยิ่งเหลือน้อยประเภทคุณมาซาฮิโร่ที่ ทำมาแล้วกว่า30ปีเนี่ยมีน้อยมากแกถึงเป็นตัวท็อปไงมีไม่กี่คนที่รอดมาได้นั่นแหละครับคนนี้แหละ แล้วความน่ากลัวของอาชีพนี้มีอะไรอีกสำหรับดาราชาย มีครับ อาชีพนี้ขึ้นชื่อว่าไม่แตกไม่จ่าย <laughs> คือถ้าเกิดคุณไปแสดงกับดาราหญิงแล้วเนี่ย คุณไม่สามารถทำภารกิจให้เรียบร้อยได้คุณไม่สามารถปล่อยสิ่งที่เขาต้องการให้ปล่อยออกมาในจอได้เนี่ยคุณไม่ได้เงินและที่สำคัญคืองานจะพังเว้ย คือเขาไม่สามารถทำให้ คลิปวิดีโอนั่นน่ะ จบได้ถ้าเกิดคุณไม่ปล่อยสิ่งที่เขาต้องการออกมา แปลว่าถ้าเกิดคุณเกิดอาการไม่แข็งคุณเกิดอาการที่แบบว่าน้องชายไม่สู้ ไม่มีกระสุนเหลือ คุณจะโดนตราหน้าว่าไม่มีความสามารถและครั้งหน้าเขาจะไม่เลือกคุณโอ้โห นี่มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วถ้าเกิดบอกว่าเอ้ยผมทำได้ผมสู้สบายไม่ต้องห่วงพี่ผมยังหนุ่มยังแน่นแข็งแรงดี คุณครับ ในสถานการณ์จริงนะ คุณจะไม่ได้ทำกับดาราเอวีหญิง2ต่อ2นะคุณจะต้องเจอกับผู้กำกับช่างไฟช่างกล้องคนแต่งหน้า หรือตำแหน่งอื่นๆอีก ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่คุณเห็นใน หนัง AV ที่แบบโห ผู้หญิงเนี่ย เป๊ะมากตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันมีคนเซตเว้ยแล้วเวลาที่เขาเซตกันนะ คุณต้องทำภารกิจด้วยท่าที่คุณไม่เคยทำในชีวิตจริงอ่ะ คือเพื่อให้ภาพออกมาสวยเนี่ยอาจจะต้องมีการแอ่นตัว90องศา เป็นโยคะเลย ถามจริง เวลามีแต่คนที่เป็นแฟนเนี่ยใครใช้ท่านี้บ้างวะแอ่น90องศาคือมันไม่ทำเพื่อความสนุกของเราอ่ะมันเป็นการทำเพื่อมุมกล้องเว้ยนั่นแหละครับถึงบอกว่าอันเนี้ยยากแล้วแล้วคุณยังต้อง คอยสบตากับ ช่างกล้องด้วยบางทีต้องสบตูดช่างกล้องคือช่างกล้องอยากได้มุมที่ดีเขาจะเอาตัวเขาเนี่ยมายืนบนหน้าเราเลยเว้ยแล้วเอาตูดเนี่ยจ่อจมูกเราเพื่อเอากล้องเนี่ยไปถ่าย close up จุดที่เขาอยากจะถ่ายเว้ยแล้วคือคิดสภาพคุณดมตูดผู้ชายอยู่แล้วทำภารกิจอะแล้วทำให้มันเรียบร้อยด้วยอะไม่ยากเหรอวะผมว่านี่แบบอะไรที่แบบ advance กว่าการเล่นเกม MOBA นะมันยากมากๆเลย ไม่เพียงเท่านั้นนะครับคุณยังต้องเป็นคนที่มีความสามารถแบบ multitasking คือทำหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน คือหน้าที่คุณไม่ใช่แค่ว่าเข้าฉากปุ๊บตั้งท่า ทำภารกิจก้มหน้าก้มตาทำไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณต้องมีการเอามือเนี่ยวางตำแหน่งจับส่วนที่เขาอยากให้จับเพื่อให้ภาพออกมาเซ็กซี่ที่สุดแล้วอีกมือนึงเนี่ยคุณต้องเอาไปล้วงวัสลีน วัสลีนไม่ทำอะไร ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ข้ามไปนะฮะแต่ถ้าเกิดใครเข้าใจคือนั่นแหละเอาไว้ทำให้มัน ดูชุ่มฉ่ำตลอดเวลานั่นแหละประมาณนั้น อันนี้เลยได้บอกว่าข้ามไปข้ามไปโอเค จากนั้นครับ หลังจากทำภารกิจกันอยู่เนี่ย คุณต้องดูสัญญาณผู้กำกับด้วยคือแบบผู้กำกับจะคอยบอกคุณว่าเฮ้ยจังหวะนี้เนี่ยนะ มันยังสั้นไปคุณต้องดึงเชิงต่อเวลาหน่อยจังหวะนี้นะ คุณได้เวลาแล้วคุณต้องกระหน่ำกดในตัสให้ได้รัวเข้าไปรัวอย่าได้ยั้งเพื่อให้ภาพออกมาสวย ซึ่ง คุณต้องคุมให้ได้ทุกอย่างที่ผู้กำกับต้องการอ่ะเขาบอกว่าอ่ะคุณใส่เต็มที่ คือไม่ใช่ใส่ปุ๊บ3วิจบนะไม่ได้อย่างนั้นนะคุณต้องใส่จนแบบผู้กำกับบอกว่าเอาพอ ปิดงานได้นะครับถึงจะจบถ้าเกิดคุณใส่แล้วคุณไปก่อนทุกอย่างก็จบคุณต้องเริ่มต้นใหม่กระสุนคุณจะพอหรือเปล่าอันนี้เรื่องของคุณแหละโอ้โหเรียกว่ายุ่งยากมากมาย ส่วนคำถามที่ว่าอ่ะอย่างน้อยก็มีข้อดีอะพี่ผมได้ใกล้ชิดดาราเอวีหญิง มึงลืมไปได้เลยไอ้เรื่องนั้นไม่เคยเกิดขึ้น ฮะ นี่ขนาดมาตุ้มตามตุ้มตามกันมันจะไม่ใกล้ชิดได้ไงวะ มันต้องได้คุยได้ทักทายกันบ้างสิไม่ครับเวลาที่เขาทำถ่ายทำอ่ะเขาจะเอาดาราหญิงอยู่ห้องนึงห้องถ่ายทำเนี่ยคุยเรื่อง มุมกล้องต่างๆบทที่ต้องพูดแล้วก็มีช่างแต่งหน้าคอยเซตหน้าให้ส่วนคุณเนี่ยก็รออีกห้องหนึ่งไปแล้วผู้กำกับจะเรียกว่าอ้าวไอ้หนุ่มลุย แล้วคุณก็ทำตามที่ผู้กำกับบอก อ่ะพอเขาสั่งคัด คุณก็ต้องเดินออกมาครับเพราะว่า ดาราหญิงเนี่ยต้องเติมเครื่องสำอาง คือเครื่องสำอางไม่ได้อดทนขนาดที่ว่าคุณทำจนจบภารกิจแล้วเครื่องสำอางมันจะอยู่ได้อะคุณต้องเดินออกมาก่อนเพื่อให้ท่านแต่งหน้าเนี่ยแต่งหน้าดาราหญิง และคุณคิดว่าคุณจะได้คุยกับดาราหญิงแบบสนิทสนมอุ้ยตัวเองเขามาทำภารกิจกับตัวเองนะเดี๋ยวยังไงจบงานนี้ไปกินข้าวกันมึงฝันเฟื่องอันนั้น <laughs> มึงลืมไม่ได้เลยมันเป็นงาน จบงานแล้วก็แยกย้ายอะครับ <laughs> ไม่มีอย่างนั้นเลยน้อยมากน้อยแบบสุดๆแล้วถามว่าคุณเพิ่งแบบปล่อยกระสุนทิ้งไปอะคุณจะยังมีอารมณ์อยากไปกระหนุ่มกระหนิงกับเขาอีกเหรอวะ มันก็เป็นไปไม่ได้อะแล้วทางดาราหญิงบอกจบงานแล้วกูก็กลับบ้านแล้วนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นไอ้เรื่องจะได้ใกล้ชิดดาราหญิงกระหนุ่มกระหนิงเนี่ย อาจจะมีคุยกันบ้างแต่ถามว่าจะใกล้ชิดแบบ happy ดีด้ากับดาราหญิงอย่างนั้นไหมยากอย่าฝันเฟื่องอันนั้น ยากมากๆเลย เอาจริงๆถ้ามันได้ผลจริงนะเราคงเห็นแบบดารา AV แต่งงานกันออกรายการสื่อญี่ปุ่นบ่อยๆแล้วล่ะแต่ในความเป็นจริงคือทางใครทางมันอะ ต่างคนต่างไปมีชีวิตกับแฟนธรรมดาซะมากกว่าครับผม โอเคนั่นแหละครับเรื่องของวงการดารา AV ถ้าเกิดใครฝันที่อยากจะทำอาชีพนี้อยู่ก็ ลอง ฟังประกอบไปนะว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยไม่แน่นะคือหลายคนน่าจะเคยดูนะไอพี่ผู้ชายคนนั้นน่ะที่เป็นคนผิวสีอ่ะล่ำๆหน่อยอ่ะทั้งลำตัวและขนาดสิ่งนั้นน่ะโอ้โหอันนั้นเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับถ้าแบบมีอะไรแปลกๆเนี่ยอาจจะได้แบบงานที่เป็นในฝันก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายธรรมดาอยากเป็นดาราเอวีชายก็ ข้ามเถอะอาชีพนี้ <laughs> ไม่แนะนำสักเท่าไหร่อาจจะทำให้คุณรู้สึกชีวิตรันทดมากกว่ามีความสุขในชีวิตก็ได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันถ้าใครอยากพูดคุยต่อในคอมเมนต์มีด้านล่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับรายการ Thai Metagame Podcast ครับ Life is Game ถ้าชีวิตเป็นเกมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย